พุทธวจนะ ฉบับที่ 9 ปฐมธรรม ธรรมอันเป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสื่อม พราหมณ์ ถ้าธรรมทั้งเจ็ดอย่างนั้น คงตั้งอยู่ในพวกเจ้าวัชชี หรือเจ้าวัชชีจะตั้งตนอยู่ในธรรมทั้งเจ็ดอย่างเหล่านั้นแล้ว พราหมณ์ อันนั้นย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญอย่างเดียว หาความเสื่อมมิได้ 1. อานนท์ พวกเจ้าวัชชีประชุมกันเนืองๆ ประชุมกันโดยมาก 2. อานนท์ พวกเจ้าวัชชีพร้อมเพรียงกันประชุม พร้อมเพรียงกันเลิกประชุม และพร้อมเพรียงกันทำกิจที่พวกเจ้าวัชชีจะต้องทำ 3. อานนท์ พวกเจ้าวัชชีมิได้บัญญัติข้อที่มิได้บัญญัติไว้ มิได้ถอนข้อที่บัญญัติไว้แล้ว แต่ประพฤติอยู่ในวัชชีธรรมตามที่ได้บัญญัติไว้ 4. อานนท์ พวกเจ้าวัชชีสักการะ เคารพ นับถือ บูชา ท่านที่เป็นประธานของเจ้าวัชชี ตั้งใจฟังคำสั่งของท่านผู้นั้น 5. อานนท์ พวกเจ้าวัชชีไม่ได้ลบหลู่ดูถูกสตรี ที่เป็นเจ้าหญิง หรือกุมารีในสกุล 6. อานนท์ พวกเจ้าวัชชีสักการะ เคารพ นับถือ บูชา เจดีย์ทั้งภายในและภายนอก มิได้ปล่อยละเลย ให้ท่านที่เคยให้ ให้กิจที่เคยทำแก่เจดีย์เหล่านั้น และให้พลีกรรมที่ประกอบด้วยธรรมเสื่อมเสียไป 7. อานนท์ พวกเจ้าวัชชีเตรียมเครื่องต้อนรับไว้ เพื่อพระอรหันต์ทั้งหลายว่า พระอรหันต์ทั้งหลายที่ยังไม่ได้มา พึงมาสู่แว่นแคว้นนี้ ที่มาแล้วพึงอยู่สุขสำราญเถิดดังนี้ อานนท์ เหล่านี้ล้วนแต่เป็นความเจริญแก่เจ้าวัชชีอย่างเดียว หาความเสื่อมมิได้